ค่ะ ก่อนที่เราจะไปปั่นจริง เราต้องมีปั่นหลอก เพื่อนฮ้องว่าปั่นซ้อมฮะซ้อมปั่น ซ้อมปั่นไปไหน ซ้อมปั่นไปห้องท้องก่อนฮะนักเพื่อนฮ้องว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก็ต้องปั่นไปซ่อนอย่างกินก่อน เป็นการวอร์มอัพร่างกายเป็นไปตัวในก่อนที่เราจะออกจริงๆนะคะให้ร่างกายได้แบบเปิ้นฮ้องว่าได้อุ่นอุ่นเครื่องก่อนอุ่นเครื่องก่อนค่ะไปเดี๋ยวเราจะปั่นไปประโยชน์หลายสถานเลยไปตัวกันมาถึงที่หมายแล้ว ไกลขนาดค่ะ ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร <laughs> ในการปั่นอุ่นเครื่องมา เพื่อที่จะมารองท้องก่อน เราจะไปกินขนมเส้นน้ำใสกับตำส้ม ในกองซอยหนึ่งที่อร่อยที่สุดในกองนี้
ซอยหนึ่งที่ไหน
ซอยหนึ่งบ้านถิ่นอำเภอ
อ่าจังหวัดจังหวัด
จังหวัดแพร่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดแพร่มา
เออ
มาดูกันสวัสดีค่ะ
เจ้า ถ่ายรูปไปก่อน
อันนี้คือร้านขนมเส้น
เออ
น้ำใสไอ้มอนมีอย่างพ่อมีนมเส้นนี่มีมีอะไรน้องเอานมเส้นพี่โจ๊กอะไรเหรอ
อ่ะตัวก็ตัวก็ตัว ตัวก็มาตามเรามาอ่ะ
เส้นหมี่
มีกะไม่มีก่อน
มีมันมีกับเดินน้ำในโลก
เอานมเส้นอะ
เอานมเส้นนะคะ
กันนะ อ่ะ
นมเส้นนะนมเส้นสองถ้วย แล้วก็ตำส้ม
จบน้ำดำคนเดียวเลย
ตำเองเลยนะคะ ขออนุญาตขึ้นแท่น
ดำคนเดียวเลย
เตรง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 
มันได้ดำแต่นะได้ดำตากล้องแต่นะ
ยังมาต้องใส่นี่ก่อนก่อนหรือให้น้องตำก่อน
น้องเนาะดำ
น้องตำก่อนกัน
น้องดำเดี๋ยวมันก็ใส่
เสร็จแล้วดูเซ่ดูเซ่ดูเซ่อร่อยนะ
กับอันที่ว่า กับข้าวกับกา
กลิ่นนี่คือได้เลย
กับข้าวกับกาที่มันร้องเพลงก่อนเนี่ยยังกินเนี่ย
อืมมาอร่อย ว้าว
ใส่จะไปเอาในนี้
วิธีการกินขนมเส้นน้ำใสนะคะเปิ้ลก็จะมีเครื่องปรุงให้เนาะพริกพริกพริกขัวดูจากสีแล้วเผ็ดขนาดเลยแล้วก็
เออ ชม
พริกพริกดองเนาะพริกดองพริกส้มพริกดองเขาก็ใส่เหมือนทำปรุงก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละใครชอบเผ็ดนักเผ็ดน้อยก็ใส่เข้าไปอันนี้เราลองชิมดูก่อนว่ามันเผ็ดมากขนาดไหน
อ๋อยังก็ได้กัน
พริกดอง นี่ว้าวพอก่อนนะคะ นี่เราก็กลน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  หืมน้ำก็จะแดงขึ้นมาได้บัดนาวเลย
อย่าง
แล้วก็หีบ มีคนภาคเลยครับ นี่เดี๋ยวชิมดูก่อนชิมดูก่อนชิมน้ำก่อน
อันนี้นั่งให้ก็ได้อะ นั่งให้
โอ้ย อร่อย อืมเผ็ดเปรี้ยว อืม
ขามันอย่างนี้
อืม
นี่
อืม
ขาม
นี่มีผักกับด้วย
คำว่า
ทานได้ไหม
เอาคุยหยุด
อื
คุยหยุด
ม
มาเก็บมาไว้แต่มัน
วันว่าวันเด็กเด็กยกก็เที่ย
เหมาะ
อืมนี่นะ
ถาม
กินกับตำส้มที่เราตำคนเดียว
ก็ว่ามากิน
นะ
อื
นะ
ม เข้ากันอย่างดีมาก
หวานเห็นเลย มันถูกเอาไปเห็นเลยเลย
เหมาะ
นี่เรากินกัน
ขออนุญาต กินก่อนนะคะ เดี๋ยวขอยายมอนฝากร้านในเจ้าว่ะร้านเฮาอ่ะอยู่ที่ไหนขายยังพ่อง
ขายขนมเส้นแล้วก็ขายของ เนี่ยข้าวแตนขาย
ขายให้เราเท่า
ขนมเส้นถ้วยกี่บาทเจ้า
เออขายนะ เอาสิบบาทเจ้าขายส้มต
เออนมตำส้มดูตำส้มถ้วยกี่
ว่างๆก็ขายให้คนเฒ่า
ำ
บาท
ก็
ตำส้มจานเจ้าห้าเจ้าอ่ะ
ตำส้มเสาห้านมเส้นสิบบาทแล้วก็มีข้าวเกรียบมีข้าวแตนนี่เนาะเออ
เจ้า เจ้า นี่เขาเก็บข้าวแตนอ่ะ
อยู่ซอยหนึ่งบ้านถิ่น
อยู่ซอยหนึ่ง หมู่ห้าบ้านทินอ่ะ
อำเภอเมืองอ่าจังหวัดแพร่นะเจ้าเจ้าเปิดปิดกี่โมงเจ้า
อ่ะ เออ เปิดนั่นแปดโมงปิดห้าโมงนะเจ้า
ปิดห้าโมงอืมครับมีวันหยุดเด้อ
หยุดวันศุกร์
หยุดวันศุกร์ <laughs> มีวันหยุดเหรอ
หยุดวันศุกร์กะ
หยุดวันศุกร์
ไปโรงเรียนสูงอายุเหรอ
อ๋อหยุดทุกวันศุกร์อ๋อไปเรียนโทต่อเนี่ยเออโรงเรียนผู้สูงอายุเจ้า
เออเออ เออ สีแต่ละกี่กันเมื่อ
อันนี้เราจะขอมอบสติกเกอร์สารพีมีอะไรเด็ดนะคะเดี๋ยวนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่จังหวัดแพร่แล้วนะคะเฮ้ยยายหมอนได้
เออ
เอาไว้ติด
เออ
ตู้เป็นขวัญและกำลังใจนะเจ้าค่ะ
เออ เวลานี้ของของมาแม่มาแอวเนาะมาเจ้า
โอเค จ้าค่ะขอบคุณนะคะ
เจ้า
จ้าเดี๋ยวติดก่อนเนาะติดนี่บอติดนี่เนาะ
เออเออที่ไงเออ
ค้าขายร่ำรวยขายดีๆ
อืม ลอยลำลอยอ่ะ
เฮงๆจ้า
นะ
นี่
อ่าสองกับเพียน
นี่
หวานอ่ะ ลอยลำลอยเหมือนกันอ่ะ
นี่นะคะอันนี้สติกเกอร์ของสารพีมีอะไรเด็ดตอนนี้มาอยู่ที่จังหวัดแพร่เฮาแล้วบ้านถิ่นจังหวัดแพร่นี่นะคะอันนี้เป็นร้านแรกเลยนะคะของบ้านถิ่นเฮาจะได้วันนี้เฮาก็ปามากินขนมเส้นตำส้มและอาหารอร่อยๆนะคะจะได้เฮาก็
เออเออ เจอดีๆเดี๋ยวออกปุ่นนะยูทูบ
บ่ได้ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ตัวนะคะมีสองช่องทางนะคะ
เอา เออ เออเนี่ย
YouTube นี่มีชื่อแอนแสนสนุก
อืม
แล้วก็เพจ Facebook โจ๊กกับแอนแสนสนุกนะคะ
อืม
จะได้เราก็มาเจอกันนะคะ คลิปนี้วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
เจ้าสวัสดีเจ้าอืม
ยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อืม นอได้ออกโทรทัศน์ไม่ใช่ <laughs> อ๋อโทรทัศน์นะ